นี่นะฮะอีกแบรนด์หนึ่งนะฮะที่หลายๆคนชอบนะฮะแบรนด์ Tern นี่นะฮะ สัญลักษณ์เขาจะเป็นรูปคล้ายๆกับ นกกระดาษนะฮะนกกระดาษเดี๋ยวผมหาให้ดูเป็นนกกระดาษนกพับเลยประมาณเนี้ยนะ นี่ฮะแบรนด์ Tern นะฮะเนี่ย ประมาณนี้ นี่นะฮะ นี่เป็นของไต้หวันนะฮะก็คือเหมือนกับว่าเป็นแบรนด์ลูกของ Dahon นะฮะ Tern เนี่ย เป็นรูปนกพับอย่างนี้นะฮะโรงงานอยู่ที่ไต้หวันนะโรงงานใหญ่นะ ที่นี่มีหลายรุ่นนะฮะมีลิงนะฮะลิง C7 เอย7 speed เอยแล้วก็เนี่ย เป็นรุ่นยอดนิยมนะฮะนี่ ลิง มองไม่เห็นกันว่าอะไรบ้างนะ D7 D8 เนี่ย นี่นะฮะ Verse ก็มีนะฮะ Tern Verse นี่หลายๆรุ่นนะฮะ วิธีพับแล้วก็มินิเสือหมอบก็มีนะฮะที่นี่มี Tern เยอะนะ หลายรุ่นเลยนะฮะนี่สวยๆงั้นเลยใครที่สนใจรถ Tern นะผมว่าที่นี่เยอะสุดละ นะวางเรียงกันเนี่ยสวยๆแล้วก็พร้อมใช้ด้วยนะฮะเนี่ย Tern นี่สเปคจะดีนะฮะสเปคจะ เรียกได้ว่าเขาให้สเปคที่สูงนะฮะสูงสูงมาก พูดตรงๆว่าสูงมากไม่ว่าจะเป็นชุดขับเอยเกียร์เอยหรืออะไรหลายๆอย่างนะฮะแต่ราคาเนี่ย เขาจะให้ราคาที่ เรียกได้ว่าต่ำกว่าท้องตลาดนะฮะต่ำกว่าท้องตลาดใน รถแบบนี้นะฮะเนื่องจากว่าเป็นแบรนด์ที่แบรนด์ลูกนะฮะที่มาทำตลาดเนาะ นะฮะ นี่นะฮะแล้วก็นี่ดูเบาะนะฮะพร้อมใช้ทั้งหมดเลย เนี่ย Tern นะฮะ นี่รถ Tern นะฮะ ใครที่สนใจมาได้นะเดี๋ยวผมจะปักรายละเอียดไว้ให้นะเดี๋ยวผมดูราคาให้เนี่ยนี่เขาปักไว้เท่าไหร่เนี่ย 5,000 กว่าบาทเองคันนี้ 5,900 เองนะฮะ 5,500 ดูดิ เนี่ยนะฮะ แต่ถ้าเกิดไปซื้อแบรนด์แม่เนี่ยไม่ได้นะฮะราคาอย่างนี้นะถ้าเกิดสเปคขนาดนี้นะฮะอย่าง Link D7 เนี่ย C7 เนี่ยคือ7 speed เนี่ยถ้าเกิดเป็นแบรนด์แม่ของเขาเนี่ย นะฮะคิดว่าน่าจะอยู่ที่ 7,000 ถึง 8,000 นะฮะ ประมาณนั้นนะมือสองนะถ้าของใหม่ก็10,000 up นะฮะ เนี่ยอันนี้ 6,500 อันนี้รุ่นใหญ่หน่อยนะฮะรุ่นสูงหน่อยนี่นะฮะ นี่ แล้ว Tern เนี่ยเขาบอกว่าเบานะฮะเป็นเฟรมอลูที่เบาแล้วก็เขาบอกว่าตอนปั่นมันพุ่งนะฮะหลายๆคนบอกนะชอบนะ ปั่นพุ่งเพราะฉะนั้นฉายาของเขาคือเบาพุ่ง นุ่มนะนุ่มแล้วก็แรง ครบนะฮะเบานุ่มพุ่งแรงนะยกให้ Tern เลยนะฮะเนี่ย หลายคันเลยนะฮะสีดำด้วยนะสีดำเป็นสีที่ตอนนี้กำลังฮิตอยู่นะฮะจะเห็นว่ารถยนต์นี่มีแต่สีดำกันเลยนะ เนี่ยสีดำทะมึนนะฮะดำเข้มเขาเรียกดำเข้มเนาะ แล้วบอกว่าสีดำนะ นี่นะข้อพับเขา ตัวจุดพับเขาดีนะแข็งแรงนะฮะตรงนี้ Tern เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนาะ นะฮะสำหรับคนที่ อยากได้สเปคสูงๆสเปคดีๆนะฮะสเปครถนะฮะเฟรมอลูมิเนียมเบาๆนะฮะปั่นพุ่งๆนะฮะก็มาลองดูแบรนด์ Tern ได้นะฮะคือได้มาตรฐานนะเขาเป็นแบรนด์ลูกนะฮะแบรนด์ลูกกับของ Dahon เนาะ แต่ว่าเข้ามาตีตลาดก็เลยทำโรงงานอยู่ที่ไต้หวันนะฮะ นี่นะฮะ หลายคนรู้จักนะ เพราะว่าโอเคเลยผมว่าถ้าไปปั่นแล้วถูกใจแน่นอนผมเคยปั่นอยู่ ครั้งสองครั้งนะฮะก็รู้สึกว่าโอเคนะ ก็ตาม step นะตาม concept เบานุ่มพุ่งแรงนะฮะ เฟรมเขาตัวเฟรมเขาให้ตัวดีนะฮะเนี่ยออกแบบมาดีเป็น เนี่ยมีการทำเป็นรูปตัว V นะฮะตรงนี้เนี่ย นะฮะเป็นรูปตัว V เพื่อถ่ายน้ำหนักตรงนี้ แล้วก็มีคานรับเนาะตัวขาเบรกอะไรเนี่ยดีทุกอย่าง นะฮะ ใครสนใจนะมาดูที่นี่ได้นะฮะ K-Bike168 นะเดี๋ยวผมจะให้เบอร์ไว้นะฮะใต้คลิปแล้วก็ผมจะปักแผนที่ไว้ให้สำหรับใครที่อยากจะมาลองปั่นที่นี่นะฮะ ปั่นได้เลยนะฮะมาลองปั่นได้เลยมีที่ให้ลองปั่นนะฮะอยู่ข้างๆร้านเนาะระยะทางผมว่าได้อะได้ อย่างต่ำก็มี100-200 เมตรนะฮะไปกลับเนาะ จะปั่นเป็นกิโลก็ปั่นหลายๆรอบหน่อยนะฮะ รับรองว่าถ้าได้ลองปั่นนะจะรู้สึก นะว่าโอเค แล้วก็ทางร้านมาให้พับให้ดูนะมาพับมาอะไรให้ดูแล้วเดี๋ยวเขาไปทำให้เราแบบที่เกียร์ตรงไหนไม่ลงเดี๋ยวเขาทำให้ก่อนที่จะออกจากร้านนะฮะ เนี่ย Tern เนาะ ใครสนใจมาได้เลยนะฮะ Tern นะ Tern เป็นแบรนด์ที่ ผมไม่ค่อยได้ทำแยกขนาดนี้นะฮะ ปกติผมจะทำเป็นรวมๆกับแบรนด์แม่นะฮะแต่ตอนนี้ผมแยกแบรนด์ให้เลยเป็น Tern นะสำหรับแฟนๆ Tern เลย นะฮะรถ Tern TERN นะฮะ Tern จากไต้หวันนะฮะ